เนี่ยค่ะ ให้ชมวิวข้างหลังเนาะ อ่าวดอนตาล ชมวิวด้านหลัง สวยไหมสวยไหม แดดประมาณ9 โมงกว่าก็จะประมาณเนี้ยค่ะ9 โมงกับ10 โมงไปละมั้งแดดประมาณนี้ นะคะ สถานที่ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วเสร็จก็จะมีเรือมารับไปเที่ยวเกาะ เนี่ยค่ะ ชมเนาะชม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  อยู่บริเวณทหาร สวย เนี่ยค่ะ ให้ชม เอาเลย เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพสวยๆไปเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้าติดตามมารับชมกันนะ แล้วเราก็จะ ไปเก็บภาพคลิปวิดีโอสวยๆมาฝากนะจ๊ะ ข้างหน้าด้านนี้ก็จะเป็นที่ออกกำลังกายนะ แล้วก็จะเป็นสถานที่ เป็น ไม่ได้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ วิวสวย ตามสบายจะเก็บภาพมาฝาก วันนี้วันอาทิตย์เนาะ เราก็ยังอยู่ที่ค่ายในค่ายทหารเรือนี่แหละเนี่ยค่ะวิวสวยๆบางจุดบางที่เขากำลังซ่อมแซมบำรุงอยู่ค่ะหนูตรงนู้นท่อนตรงนู้นข้างหน้าวักตรงกลางๆอะค่ะ ก็จะมีแมคโคร ทำ บำรุงซ่อมแซมเอาก้อนอิฐก้อนหินมาวางเนาะ แต่ตรงเนี้ยโอเคแล้ว ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจมาติดตามกันเนาะ อ่าวดอนตาลสัตหีบจ้ะจะเป็นประมาณเนี้ย